สวัสดีค่ะ ทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ Safe Zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก แล้วก็การ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจกำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ตามาแบบไม่มีหัวข้อนะคะ แล้วก็แบบร้อนมาก อืม หวังว่าทุกคนจะสบายดี เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวเย็น เออ ไม่ได้หนาวสิ เดี๋ยวเย็นอะไรก็ไม่รู้ เมืองไทย <laughs> ก็อยู่อย่างมีความสุขนะคะ ไม่ว่าอากาศจะเป็นอย่างไรเราก็มีความสุขได้ทุกวัน เราก็ร่ำรวยด้วยใจเราได้ทุกวันนะคะ รวมถึง น้องตาไม่มีหัวข้อ ในวันนี้ ก็มาดูกันสิว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรของคนที่เข้ามารับพลังงานนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนอยู่เสมอจากหัวใจดวงน้อยๆดวงนี้อยู่เสมอเลยอะนะคะ แล้วก็รักเสมอนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ เอาไพ่ออกมาก่อนนะ ตาจะบอกว่าทุกคน ตาโอนเงินผิดบัญชีอ่ะ โอ้ แต่ก็ไม่รู้โทรติดต่อธนาคารแล้วอะนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้คืนไหมนะ แต่ดีที่จำนวนไม่เยอะเท่าไหร่ ด้วยความโก๊ะ <laughs> เอาจริงตั้งแต่เกิดมาไม่เคยโอนผิดนะ โอ้ ไม่เคยโอนผิด มีครั้งเนี้ย ครั้งนี้ครั้งแรก สติสตัง สติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวจริงๆนะคะ ก็ทุกคนก็ระวังกันด้วย ก็ความโกงโกงของน้องตา เออ เราไม่ได้เอาไพ่สำรับนี้เช็คเห็นไหมล่ะ เอาสำรับนี้มาเช็คกันนะจ๊ะ ขอดู Oracle สักหนึ่งใบนะคะ พลังงาน โอ้โห สุดจะว้าว สั่นกระดิ่ง คุณเชื่อมั่นในเวทมนต์ คุณศรัทธาในปาฏิหาริย์ คุณเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติอะ คุณก็มีความมหัศจรรย์อยู่ในตัวเองเช่นกัน พลังงานของคุณเนี่ย บางคนเป็นนักทำนายไพ่หรือบางคนเชื่อมั่นว่า คุณสามารถที่จะสร้างปาฏิหาริย์ด้วยความคิดของคุณ การสร้างความเชื่อใหม่ๆ นั่นเองนะคะ ขอดูไพ่ทาโร่เพิ่มเติมหน่อย เชื่อมั่นในปาฏิหาริย์นั่นเอง แต่ว่าก่อนที่คุณจะเชื่อมั่นได้อะ ตารู้สึกว่ามันผ่านอะไรมาเยอะ ผ่านบททดสอบเอ่ย ผ่านการลงมือทำเอ่ย อย่างเงี้ยค่ะ มาดูซิมีอะไรอีก เนี่ย คุณให้ความยุติธรรมกับคนอื่นเสมอ โอ้โห เห็นไหม คุณใจดี ใจดีกับคนอื่นอยู่เสมอ เป็นผู้ให้อยู่เสมอ แต่ตารู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ perfectionist นะคะ คนที่มาดูคลิปนี้นะ คืออะไรก็ต้องแบบ เช่นสมมติอาทิตย์หนึ่ง คุณจะไปซื้อกับข้าวเข้าบ้านอย่างเงี้ย คุณก็จะแบบจดไว้เลยว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต้องซื้ออะไรบ้างแล้วก็เช็คลิสต์ หรือวันวันหนึ่งเนี่ย คุณจะทำอะไรบ้าง คุณจะมี checklist หรือว่า to do list ก็ได้นะคะ คือเป๊ะขนาดนั้นน่ะ อืม รวมถึงถ้าสมมุติว่าคนที่จะมาขอสมมติมาขอยืมเงินคุณ ต้องอธิบายกันนานหน่อย คือคุณน่ะให้นะ ให้ได้นะ ให้ได้นะ ฉันให้เธอได้ แต่เธอจะต้องมาอธิบายให้ฉันหน่อยว่า เธอจะมีการคืนเงินฉันยังไง ภายในกี่เดือน มีเอกสารแบบจริงจังเลยอะ คุณเป็นแบบนั้นน่ะ ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าคุณจะเชื่อมั่นในกฎแรงดึงดูด เชื่อมั่นในปาฏิหาริย์ ศรัทธานับถือตัวของคุณเองหรือสิ่งอื่นๆที่อยู่นอกกายก็จริง แต่ในความเป็นจริงอ่ะ คุณไม่ให้คนมาเอาเปรียบนะ อืม จากไพ่สามใบนี้สิ่งที่ตาเห็นคือ คุณไม่ให้คนอื่นมาเอาเปรียบ แต่ถามว่าให้ได้ไหม ให้ได้ แต่คิดดูก่อนนะ ว่าจะให้แบบไหน ช่วงนี้ก็อาจจะ เรียนภาษาต่างประเทศอยู่สำหรับบางคน เรียนต่อเนื่องหรือบางคนก็อยู่ต่างประเทศ บางคนอาจจะเป็นทนายความเป็นผู้พิพากษาเป็นอัยการหรือทำงานเกี่ยวกับกฎหมายก็ได้ หรือทำงานเกี่ยวกับเอกสารเยอะๆนะคะ ก็ได้เช่นกัน แต่ตามองเห็นว่าคุณมีวิสัยทัศน์หรือมุมมองที่มันกว้างอะ มันอาจจะมีความเป็นเหตุเป็นผลนะ แต่ความเป็นเหตุเป็นผลอันเนี้ย มันไม่ได้สร้างความทุกข์ให้กับคุณจนมากเกินไปจนแบบเป็นไม้บรรทัดแบบเถนตรงจนมากเกินไปนะ แต่ตามองเห็นว่า อ๋อ บางอย่างก็ผ่อนได้ บางอย่างก็โอเค หยวนหยวนได้บ้างนะคะ นี่คือพลังงานของคุณ มาดูสิ น้องตาเนี่ย จะตั้งหัวข้อ หรือพลังงานของคุณจะได้อะไรบ้าง อุ้ย Alice in Wonderland เราจะไปท่องแดนมหัศจรรย์กันนะคะทุกคน มาดูสิ อืม เห็นไหม เก้าเหรียญ ไม่ว่าตอนเนี้ย คุณอยู่จุดไหนนะ คุณรู้สึกว่ามันไกล มันเหนื่อย มันหนัก มันท้อ หรือรู้สึกว่า การเป็นเก้าเหรียญมันยากจังเลย การโอเคนะชีวิตตอนนี้ก็ได้นะคะ จุดจุดเนี้ย ที่คุณเห็นไพ่อันเนี้ย คุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นไปไม่ได้หรอก มันดูยากจังเลยอะ แต่ตาก็จะพยายามบอกทุกคนว่า เฮ้ย มันเป็นไปได้ทุกคน เก้าเหรียญนะ มันหมายความว่า ตอนเนี้ยตาไม่รู้ว่าคุณตีค่า เออ หรือวัดค่า คุณค่าของคุณด้วยอะไร คุณมัวแต่ไป อ่า สร้างความสำเร็จ แล้วก็วิ่งวุ่นอยู่กับโลกข้างนอกในปัจจุบันมากแค่ไหนอะนะคะ หมายความว่าอาจจะทำงานจนไม่ได้มีเวลาอยู่กับตัวเอง หรืออยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆ จนละเลยตัวเอง แต่สิ่งเหล่านั้นน่ะ แต่อยากจะให้คุณรู้ว่าคุณอาจจะต้องดูด้วยว่าสมดุลของคุณในชีวิตอะอยู่ตรงไหนแล้วฉันพอใจนะ ฉันรู้สึกมีความสุขทุกครั้งเลย ที่ฉันอยู่จุดจุดนี้ โดยที่ไม่ต้องมีความคาดหวังของคนอื่น หรือโดยที่ไม่ต้องกดดันตัวเองอะ คุณมีจุดจุดนั้นหรือยัง ถ้าคุณยังไม่มี ตาบอกได้เลยว่า คุณจะไปอยู่ในจุดที่เห็นคุณค่าในตัวของตัวเองเยอะขึ้น มีความสุขมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้น พอใจในตัวเองมากขึ้น หรือไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่าเก่งหรือไม่เก่ง หรือมีคนบอกว่าคุณไม่เก่งพอ คุณก็จะไม่สนใจ คุณก็จะเลือกที่จะรับคำพูดบวกๆ หรือคำพูดลบๆ บางอย่างที่มันสามารถพัฒนาได้ก็รับมาได้ แต่ถ้าบางคำพูดที่แบบ อุ๊ย มันบั่นทอนชีวิตฉันจังเลยอะ ก็เก็บ ก็ให้คนที่เขาพูดอะค่ะ เก็บไว้ตรงนั้น เออ ไอคนที่อยากจะให้คนอื่นเปลี่ยนนู่นนี่นั่นน่ะนะ หรือแม้กระทั่งคุณโดนมา คนที่พูดอะ ใครๆก็พูดได้หมดแหละ แล้ว ถ้ามันง่ายอะ เขาก็คงจะทำมาแล้วนะคะ เช่นเดียวกัน เออ เก้าเหรียญอะ ไพ่ของคุณก็คือไพ่ของคุณอะ ไพ่ The Emperor คือ คุณจะไม่ได้แบบขาด ไม่ได้ขาดเหลืออะไร พอใจแล้ว เท่านี้แหละ คือคุณเคยเห็นคนที่แบบ ไม่ว่าจะอยู่จุดจุดไหนอะ สูงเท่าไหร่ มีเงินเยอะเท่าไหร่ มีความรักที่ดีเท่าไหร่ มีครอบครัวที่ดีมากแค่ไหน ถ้าใจของเราเนี่ย หรือใจของคนคนนั้นนะคะ ยังไม่เต็มอะ เขาก็จะไม่หยุดและชื่นชมตัวเอง ก็คือจะไม่หยุดเดิน ไม่หยุดพักบ้าง ไม่หยุดนิ่งๆบ้าง ก็จะพยายามไล่ล่าอยู่ดี เพราะเขารู้สึกว่าความสุขของเขา ความสำเร็จของเขาอ่ะ คนอื่นน่ะ รอบข้างเขาจะต้องชื่นชมเขาเยอะๆนะ เขาจะต้องมีเท่านู้น เขาจะต้องมีเท่านั้น เขาถึงจะมีความสุข แต่พอไปถึงจริงๆ เขาก็ยังไม่มีความสุขอยู่ดี เพราะเขารู้สึกว่าฉันทำได้มากกว่านี้ ฉันไปได้มากกว่านี้ แต่ตาบอกเลยว่า คุณจะเจอจุดที่คุณรู้สึกว่า อืม มันใช่แล้วแหละ มันคือจุดของฉันแล้วแหละ บางคนนะคะ อาจจะได้ไปอยู่ต่างประเทศถาวรนะ ถ้าคุณมีความคิดแบบนั้น หรือถ้าใครที่รอคอยเกี่ยวกับการต่างประเทศบางอย่าง อาจจะมีข่าวสารมาเร็วๆนี้ รวมถึงถ้า อืม บางคนอาจจะอยากจะทำงานที่บ้านแล้วก็ทำช่องก็ได้นะคะ คุณสามารถทำได้นะ เออ เห็นไหม เกี่ยวกับการต่างประเทศอะ คุณจะเรียนภาษาหรือเปล่า คุณจะได้ย้ายไปต่างประเทศแล้วได้ทำธุรกิจ หรือได้รับตำแหน่งที่อยู่ต่างประเทศหรือเปล่าคะ มันอาจจะเป็นทางที่ดีทางหนึ่งที่คุณอาจจะปฏิเสธได้ยาก เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นเส้นทางที่คุณรู้สึกว่ามันก้าวหน้าในชีวิต เกี่ยวกับต่างประเทศเยอะมากเลย เจ็ดดาบ ตารู้สึกว่าสองเหรียญน่ะ คุณมี ความลับบางอย่างที่คุณอาจจะไม่ได้บอก ทุกๆคน แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณแก้ไขได้ เรื่องนี้อ่ะ แต่มัน อาจจะมีความกังวลมาบ้างนะคะ กับเจ็ดดาบใบเนี้ย มันอาจจะเป็นการที่คุณเฝ้ามองบางอย่าง แล้วคุณรู้สึกว่าจะได้หรือไม่ได้ แล้วมีการลงมือทำไปแล้วด้วยนะ เช่น อะไรที่เกี่ยวกับการต่างประเทศ เป็นการ ไปเรียนก็ได้นะ คือสมมุติ คุณพ่อคุณแม่เนี่ย อยากให้คุณไปเรียนประเทศนั้นน่ะ แต่คุณไม่อยากไปนะ คุณก็ไม่ได้บอกท่านน่ะนะคะ คุณก็เลย ไป ยื่นอีกประเทศหนึ่งดู แล้วก็ไม่ได้บอก แล้วคุณก็กังวลว่า เฮ้ย มันจะได้ไม่ได้นะ อืม มาดูซิมันจะได้หรือไม่ได้ สองจิตสองใจเนี่ยมีความกังวลนะคะ ไม่มั่นใจ ห้าสิบห้าสิบ มาดูซิ เนี่ย เกี่ยวกับอาชีพของคุณหรือทักษะพิเศษของคุณ เช่น สมมุติคุณอาจจะเป็นนักเขียนนิยาย เป็น มีอาชีพเสริมอะไรสักอย่างหนึ่งอะ แล้ว คุณทำอยู่แล้ว แต่มัน ยัง ไม่สามารถเป็นอาชีพหลักได้ คุณทำเรื่องนี้ลับๆอยู่ ซึ่งคุณรู้สึกว่า เออ ถ้าฉันไปเรียนประเทศเนี้ย หรือไปทำงานประเทศเนี้ย หรืออะไรเกี่ยวกับการต่างประเทศเนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณสามารถทำงานนี้ไปได้ ไปด้วยได้นะคะ คุณกำลังมีความลับบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าทำสิ่งนี้แล้วคุณมีความสุข แต่การทำสิ่งนี้ของคุณน่ะ มันดูสนุกแล้วก็มันไม่สามารถบอกคนอื่นได้อะ แต่มันทำเงินให้กับคุณได้ คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากจะบอก เพราะเดี๋ยวเขาตัดสินฉัน ไม่อยากจะบอก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่จบ ไม่อยากให้มันเว่นเว้อ ไม่อยากให้คนอื่นมาพูดกับคุณเยอะแยะอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ อืม มาดูซิมีเรื่องอะไรอีก ตามองเห็นว่าโลกของคุณมันจะเริ่มต้น จากที่คุณทำอะไรลับๆเนี่ยแหละ หรือคุณอาจจะอยู่คนเดียวเยอะขึ้น เออ บางคนก็เป็นโสด แล้วก็อยากจะไปหาเจ้าชายในฝัน เจ้าหญิงในฝันที่ต่างประเทศก็ได้เช่นกันนะคะ ดูเพิ่มนะคะ คุณเก่งมาก <laughs> มองเห็นว่า อะไรที่คุณเถียงกับตัวเองอยู่ อะไรที่คุณสับสนอยู่ คุณจะได้คำตอบ สิ่งที่คุณรู้สึกว่าอยากจะไปไวๆ อยากไปต่างประเทศไวๆ อยากจะ ไปเริ่มต้นบางอย่างไวๆ จนมันบางครั้งอะค่ะ มันกลายเป็น toxic เช่น มันจะกลายเป็นการยืดออกไป ถ้าคุณอยากใช่ไหม แต่อีกมุมหนึ่งที่ตารู้สึกนะ คือบางคนน่ะ อยากจะหนีบางอย่าง หนีใครบางคนที่อยู่ณตรงเนี้ย แล้วไปต่างประเทศ คือไปใช้ชีวิตที่นู่นเลย มันอาจจะเป็นความ toxic บางอย่างที่คุณพยายามมากๆในการใช้ชีวิต คุณต้องเลือกว่า ถ้าคุณ ไม่ไป เขาก็ต้องไป แต่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย การเปลี่ยนคนอื่นมันยากอะ งั้นฉันย้ายตัวฉันออกไปดีกว่า โดยการที่ ย้ายประเทศไปเลย จบปัญหา คน toxic อะ เนี่ย มี The Devil บางอย่างที่คุณพยายาม ทนอยู่ เหมือนกับตอนเนี้ยชีวิตของคุณตอนเนี้ยค่ะ อยู่ในบ้านที่ไม่มีหลังคา แล้วฝนตกตลอดเลย คือความ toxic อะนะคะ แล้วคุณก็เจอทางสว่างว่า เฮ้ย งั้นไปต่างประเทศดีกว่า หรือญาติคุณน่ะ ญาติผู้ใหญ่คุณ อาจจะอยู่ที่ต่างประเทศ แล้วคุณรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าฉันจะไปอยู่กับ น้าเนี่ย อาเนี่ย ป้าเนี่ย ต้องทำยังไงได้บ้าง คุณอยากจะไปเร็วๆ แล้วตอนเนี้ย คุณไม่อยากจะอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ คุณรู้สึกอดทนมาเกินพอละ มันเกิน limit มันเต็ม limit ละ แล้วคุณก็ไม่ได้บอกใครด้วย บางคนอาจจะโดนพฤติกรรมไม่ดีของคนรอบข้าง ทำร้ายคุณอยู่เสมอเลย แล้วคุณก็รู้สึกว่า ฉันมาทำอะไรที่นี่ โดนฝนตกใส่เป็นหวัดตลอดเลย คุณเลยเลือกที่จะไปเอง นั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง ถ้า สมมุตินะคะ คุณ เลือกที่จะไปไม่ได้ ต้องอยู่ต่อ คุณก็ต้องยอมรับมัน แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ายอมรับไม่ได้ สิ่งนี้แหละถูกต้องละ คุณจะต้องเอาตัวเองออกไปจากสถานการณ์ toxic บางอย่าง หรือ สำหรับบางคนนะ ถ้ายังไม่รู้ว่าจะยังไง พี่ไพ่บอกว่า เมื่อไหร่ที่คุณอดทน อยู่กับตรงนั้นน่ะ ได้นานพอ คุณจะเป็นอิสระจากตรงนั้นถูกไหมคะ แสดงว่าคนดูแรนดอมเนี้ยอดทนกับบางอย่างมา แล้วก็ ตั้งต้นเลยก็คืออยากจะเป็นเก้าเหรียญที่แบบ มีชีวิตอยู่ยังไงก็ได้ที่แบบเอาตัวเองเป็นหลัก แคร์ตัวเองมากขึ้นน่ะ มีเงินมากขึ้นหรือจะไปอยู่ตรงไหนก็ได้บนโลกอ่ะ ขอให้ฉันได้จบและหลุดพ้นจากบางคนบางอย่างบางสถานการณ์ตรงนี้ก่อน คุณอยากไปไวๆ คุณอดทนมานานละ คุณเถียงกับตัวเองมาตลอดว่า เอ้ย ใครมันจะมาช่วยฉันได้นอกจากฉันช่วยตัวเองก่อนอันดับแรกนะคะ คุณพยายามคิดบวกแล้วแต่มันก็ไม่ได้ คุณพยายามที่จะสร้างหลังคาแต่มันก็สูงเกินไป หรือคุณพยายามที่จะออกห่าง แต่บางทีมันทำได้ยาก คือมันมีทั้งหมดมีสองกรณีก็คือว่า ถ้าเราทนอยู่เราต้องยอมรับ ถ้าเรายอมรับไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องอยู่ห่างจากคนคนนี้ แต่ไอ้คำว่าอยู่ห่างจากคนคนนี้เนี่ย มันทำได้ง่ายแค่ไหน ถ้ามันทำได้ยากกว่าเดิมก็ต้องไปต่างประเทศเลยจ้า นี่คือสิ่งที่คุณคิดแบบลับๆนะคะ หรือฉันจะไปต่างประเทศดีนะ ไปอยู่กับคนที่รู้จัก สองจิตสองใจอยู่ ว่าจะได้หรือไม่ได้อย่างที่ตาบอก แต่ตามองเห็นว่าคุณในในท้ายที่สุดอะ The Fool ขึ้นมาว่ายังไงคุณก็เป็นอิสระจาก The Devil อะซึ่งตาไม่รู้ว่า The Devil วันเนี้ยเป็นใครนะ ที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ได้ขนาดนี้ พ่นคำลบๆตลอดเลยไหม เหมือนเครื่องจักรสังหาร เหมือนเหมือนเครื่องจักรคำหยาบอะเออ คุณเคยเห็นไหมโหแบบสิบสิบสิบไปเลยจ้าอย่างเงี้ย มีเรื่องอะไรอีก เป็น The Fool แน่นอน ไปเลย มีการเดินทางแน่นอนนะคะ ไปต่างประเทศแน่ๆเลยอะไม่ทันตั้งตัวด้วย เนี่ย ดึงดูดมาแบบลับๆจ้า เห็นไหม มีแต่ไพ่เดินทาง คุณกำลังจะไปไหน คอมเมนต์น้องตามาเดี๋ยวนี้เลย ใครจะไปต่างประเทศตายินดีด้วยนะคะ หรือแบบต่ออายุก็ได้นะ เนี่ย แปด แปดไม้เท้า แปดถ้วยเนี่ย สั่นกระดิ่ง ไม่ต้องห่วง คุณเป็นอิสระ คุณหลุดพ้นแล้ว เออ เอา เอาหัวข้อนี้แหละ อยู่ๆก็ คุณหลุดพ้นแล้ว อืม รู้สึกแบบนั้นอะขอบคุณนะ อืม สิ่งที่ตารู้สึกนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่คุณอดทนมาตลอด อดทน และบางคนน่ะ บางคนอาจจะไม่ได้รู้สึก อะไรอีกแล้วอะ คือความชินชา มันกลายเป็น ความไม่รู้สึก อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเริ่มกันใหม่ เดี๋ยวไปสร้างกันใหม่ แต่ขอให้ออกมาจาก จุดจุดนั้นก่อน นะคะ ขอบคุณมากๆที่คุณอดทนได้นานพอ ขอบคุณที่คุณกล้าหาญขนาดนี้ ที่คุณไม่ยอมแพ้ รวมถึง เรื่องนี้เกิดมาแบบไม่ทันตั้งตัว จริงๆนะคะ ตายินดีด้วยกับคนที่มารับพลังงานนี้ แล้วก็อยากให้คุณรู้ไว้เลยว่า คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ มีความสามารถ เป็นคนที่ มีความรู้เยอะ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่าตัวเองเก่งไม่เก่ง หรือสำเร็จไม่สำเร็จไม่เป็นไร แต่ตาขอให้คุณมีความสุข กับตัวเอง ในตอนส่องกระจก ในตอนทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของคุณน่ะ ให้ได้มากที่สุด คุณได้ไปต่อ อืม คุณได้ไปแน่นอน ได้ เดินออก จากความอดทนทั้งหมดที่ ฉันวางได้แล้วนะ ฉันปล่อยมันได้แล้วนะ ฉันไปแล้วนะ ได้แน่นอนค่ะ มีข่าวดี มีการเดินทางแน่นอนสำหรับคนแรนดอมนี้ตายินดีด้วยนะคะ ขอบคุณจริงๆที่อดทนมาถึงตรงนี้นะ ชื่นชมมากๆนะคะ เก่งมาก เธอเก่งมากจริงๆ มาดูไพ่ Oracle เพิ่มค่ะ อืม สามใบนี้ ดูสัญญาณการเปลี่ยนแปลง อาจจะเป็นคลิปนี้แหละ ที่ไพ่เน้นย้ำว่า เออ คลิปนี้มันคือการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงนะคะ หมายความว่า คุณอาจจะรู้สึกบางถึงบางอย่างแหละ ว่ามันจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไป ก่อนสิ้นปีนี้ก็ได้ หรือเร็วๆนี้ที่คุณรู้สึก มีความรู้สึกบางอย่างมันชัดเจนมากขึ้น คุณจะสามารถ cleansing ชำระล้าง ล้างใจที่มัน รู้สึกตายไปแล้วสำหรับบางคน รู้สึกเหี่ยว เฉา ไม่มีแรงอะ ฟื้นขึ้นมาใหม่ กลายเป็น abundant น่ะ โอ้ กดกระดิ่ง เหมือนเกิดใหม่ที่แท้จริงจ้ะ อืม เนี่ย สัญลักษณ์ผีเสื้อนะคะ ชอบมาก สัญลักษณ์แห่งการ transform สัญลักษณ์แห่งการเปลี่ยนแปลง ไม่เป็นไร บอกตัวเองเสมอไม่เป็นไร เธอเก่งแล้ว และเธอปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยที่ต่อไปนี้ ชีวิตของเธอจะอุดมสมบูรณ์มากขึ้นในทุกๆด้านของชีวิตเลย ออกจากจุดที่ toxic จังเลย ออกจากจุดที่หัวจะปวด หัวจะร้าวแล้ว ออกได้แน่นอนนะคะ จบแล้ว หลุดพ้นแล้วจ้า อยู่ๆก็ได้หัวข้อเฉย จบด้วยไพ่สุขีค่ะ สิ่งใหม่ ขนลุก เธอกล้าหาญมากเลยนะ อิสรภาพเห็นไหมล่ะ ตรงกับหัวข้อเฉย กดกระดิ่ง ตบมือ สุดยอดนะคะ มีสิ่งใหม่ๆ เห็นไหม มันเป็น พี่ไพ่ออกมาแบบ เชื่อมโยงกันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเดินออกจากอะไรบางอย่าง คุณอยากจะออกจากจุดนี้แบบลับๆมานานละก็ได้ คุณไม่ได้บอกใคร ไม่อยากให้คนอื่นไปกังวล นะคะ คุณรู้สึกว่าฉันอยากจะ มี reference ก่อน มีหลักฐานก่อน ฉันถึงจะเอาไปบอกได้ก็ได้ นะคะ ยินดีด้วย คุณกำลังจะเจอกับสิ่งใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคุณน่ะกล้าหาญและอดทนได้นานพอ คุณจึงได้รับอิสรภาพใบนี้ไป หัวใจที่มันเคยเหี่ยวเฉารู้สึกไม่ดีกับบางเรื่องอ่ะ มันจะเต็มไปด้วย การเจริญงอกงามเนี่ย หัวใจติดปีก หัวใจติดดอกไม้นะคะ การเติบโตที่ใหญ่ขึ้น เป็นคนหัวใจใหญ่ขึ้น Big Big Heart <laughs> เป็นคนหัวใจใหญ่ขึ้นเฉยนะคะ คนกองนี้ เอ้ย คนแรนดอมนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเสมอที่อยู่กับตามาเสมอ เติบโตไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ห่วงใยซึ่งกันและกัน แล้วก็อยู่ในกลุ่มจิตวิญญาณอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มก็เข้าได้ ใครที่อยากได้ คอร์สสมาธิ สี่ อี พี แล้วก็บวกคลื่นเสียงไว้ด้วย หนึ่งชั่วโมงเต็มๆ แบบที่ไม่ได้เป็นคลื่นเสียงที่เอาไว้นั่งสมาธิโดยที่ไม่มีเสียงตาก็ได้นะคะ ก็สนใจในราคา หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ติดต่อตามาได้เลยนะคะ เป็นสมาธิ ปลดล็อกความมั่งคั่งทางด้านการเงิน ก็วันนี้ใครที่ จะเป็นคนที่หลุดพ้นเนี่ย ได้รับอิสรภาพเนี่ย ก็พิมพ์รับคำทำนายไปได้เลยนะคะ ส่งความรู้สึกดีๆ ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในช่องในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพราะจะอยู่ตรงนั้นตราบนานเท่านานนะ ขอบพระคุณทุกคนเสมอเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing ฮีลใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by Ta ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ